ม่วยข้าวปลูกค่ะ วันนี้ชีวิตติดรีวิวค่ะ วันนี้เราพามาแปลงนานะคะ แต่จะบอกว่าแปลงนาของที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์ และทำข้าวสายพันธุ์นี้ตลอดเส้นทางที่เราเข้ามานะคะ ต้องบอกว่าณที่นี้ทำเป็นพันๆไร่ เพราะเป็นข้าวอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมไงเดี๋ยวเราจะมาเล่ากันว่าข้าวอันเนี้ย ทางที่ดีหรือทางที่ไปดีกว่าเนี้ยเป็นยังไง วันนี้นะคะเราพามาดูค่ะ ข้าวกข81ข้าวกข81เนี่ยลักษณะทรงกอตั้งนะคะ ใบธงตั้ง ลักษณะคอรวง ต้องบอกค่ะว่าคอรวงของเขาเนี่ยจะมีออกมา เดี๋ยวเราดูที่ลำต้นก็ได้ค่ะว่าเป็นทรงกอตั้ง ข้าวใบธงตั้ง และมีคอรวง แต่เมล็ดข้าวของเขาเดี๋ยวเราเข้ามาใกล้ๆค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆนะคะ ว่าเมล็ดของเขาเนี่ยน่ารัก น่ารักยังไงเป็นข้าวนี่ค่ะ เมล็ดกลาง เดี๋ยวเราให้ซูมดูใกล้ๆนี่นะคะ เป็นข้าวขนาดปานกลาง และเวลาการแช่เมล็ดเนี่ยข้าวขนาดปานกลางจะงอกไวกว่าข้าวชนิดที่เป็นเม็ดยาว นี่ค่ะ ข้าวนี้นะคะที่เราบอกว่าเป็นอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมที่ไปทำเป็นข้าวเฉพาะทางเนอะที่ทำอุตสาหกรรมของซีเรียลและข้าวพอง ต้องบอกว่าลักษณะของเขาเนี่ยทำไมถึงทำอันนี้ต้องบอกว่าตลาดมหาศาลมากที่เราทำสายพันธุ์ข้าวมา เพราะโดยทั่วไปเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้รู้ว่า ซีเรียลที่เรากินเป็นข้าวอะไร หรือข้าวพองที่เราได้เห็นเป็นพองๆเป็นแท่งๆเนี้ยเป็นข้าวอะไรนี่เลยค่ะ เป็นกข81และก็จะมีลักษณะสายพันธุ์ออกมาที่ทำตลาดให้มีมูลค่า และเกษตรกรเนี่ยก็จะได้ผลผลิตที่ดีที่นี่นะคะได้อย่างต่ำๆเลย 1,000 กิโลค่ะ ต่อ 1 ไร่ต่ำๆเลยนะคะ และปุ๋ยที่เนี่ยเขาจะดูจากสภาพของต้นข้าวค่ะว่า ต้นข้าวจะเขียวจะเหลืองหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ในรุ่นแรกๆเนี่ยอายุประมาณที่ปักดำไปแล้วเนี่ยประมาณ 10-15 วัน เขาจะใส่ประมาณมี 27 12 6 3 ส่วน มี 46 00 1 ส่วนในการใช้ครั้งที่ 1 หรือครั้งที่2เนี่ยหรือถ้าต้นไม่เหลืองนะคะ ต้นไม่เหลืองเขาก็จะใส่แค่27 12 6เราเห็นกันเมื่อกี้นะคะว่าณตอนนี้ที่เราเห็นเป็นนาปักดำเป็นกข81นะคะ แต่สิ่งที่เราจะเห็นเลยว่าลำต้นของเขาเนี่ยสูงอยู่ที่ร้อยกว่านิดๆก็คืออยู่ประมาณ100แต่ว่าที่ลักษณะที่นาดอนเขาก็จะสูงอยู่ที่ประมาณ90 เซนและอันนี้อยู่สูงที่อยู่ประมาณ110 เซนเพราะเป็นที่ลุ่มนะคะ และอีกอย่างหนึ่งต้องบอกค่ะว่ากข81อย่าลืมนะคะกข81เป็นทางเลือกของเกษตรกรอีกแนวทางหนึ่งแล้วเป็นตลาดเฉพาะและมีตลาดรองรับแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
โชว์รวงข้าว อ่า